สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูทรครับวันนี้เชฟหนุ่มภูทรมาทำหนังสือเดินทางออกนอกพื้นที่ อำเภอศรีราชาคนเยอะมากครับต้องมาขอใบหนังสือเดินทางกัน แต่เชฟหนุ่มไปมามาขอแล้วเชฟหนุ่มจะไปกรอกที่บ้านนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากๆครับ ป้องกันตัวเองเอานะครับทุกทุกคนเพื่อความเป็นห่วงห่วงทุกๆคนนะครับนี่ครับคนเยอะมากต่อแถวกัน เยอะมากๆครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มได้เอกสารแล้วนี่ครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเอาไปกรอก ที่บ้าน มาดูกันครับ นะครับเชฟหนุ่มจะพาไปมีสองที่คนเยอะมากๆครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น อะไรนะปลอดโควิดหรือจะเอาโควิดมาอีกไม่รู้คนเยอะมาก มาแย่งกันเอาหนังสือเดินทางออกนอกพื้นที่ รถก็ติดครับเชฟหนุ่มจอดไว้ในป่านะ เชฟหนุ่มจะพาไปดูวันนี้อัปเดตสถานการณ์โควิดล่าสุดอำเภอศรีราชา ออกนอกพื้นที่ต้องมีใบรับรอง คนกำลังมาเยอะมากครับ
เดินมาเลยเดินกลับมาเลยจะไปรอคิว
คนเยอะมากๆครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะ ตอนนี้คนเข้ามาเยอะมากเพราะว่าคนเดินทางเยอะมาก แต่เชฟหนุ่มไม่ได้ทำที่นี่เชฟหนุ่มจะไป กรอกที่บ้าน เพราะว่าคนเยอะแออัดมาก นี่ก็อีกจุดหนึ่ง เชฟหนุ่มจะพานี่อีกจุดหนึ่งครับคนเยอะมากๆเลย มีต่อแถว มีส่งเอกสารนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปกรอกแบบฟอร์มกัน ต่อแถวถ่ายเอกสารบัตรประชาชนนะครับ เยอะมากๆเลยคน เชฟหนุ่มไม่ถ่ายเชฟหนุ่มจะกลับไปถ่ายที่บ้าน เดินทางกลับแล้วครับไม่ไหวคนเยอะมาก กลับไปกรอกที่บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาส่งแต่เช้าเลย โอเคครับ เชฟหนุ่มมารถละโอเคครับพบกันที่บ้านเดี๋ยวไปดูเอกสารมันจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ครับผมเอกสาร รับรอง ความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดควบคุม สูงสุดและเข้มงวด เป็นใบเดินทางออกนอกพื้นที่ของ ที่เป็นติดโควิดนะครับ นี่ก็จะมีชื่อมีชื่อมี ที่อยู่วันที่ก็กรอกตามเอกสารเนี่ยครับ ไปขอได้ที่เทศบาลกับอำเภอนะครับ ของอำเภอศรีราชา ตอนนี้ แพร่ระบาดเยอะมาก ต้องออกนอกพื้นที่ต้องมีหนังสือรับรองครับ ใครที่อยู่อำเภอศรีราชาจะออกนอกพื้นที่ก็ไปขอได้ที่อำเภอศรีราชาและเทศบาลนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชฟหนุ่มภูธรด้วยนะครับ